สวัสดีค่ะ พีช ภู่ระหงษ์นะคะ ก็เป็นอดีตนักมวยไทยค่ะ
ตอนนี้ปัจจุบันทำอะไรอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับครับพี่
ก็ตอนนี้เป็นครูสอนมวยที่ภูเก็ตไฟท์คลับค่ะ
จุดเริ่มต้นนานหรือยังครับที่มาที่นี่
สอนที่ได้ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วค่ะใช่
อ๋อ มีนักเรียนประจำเรานี่เยอะไหมครับ
ก็มีเรื่อยๆ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนเมืองท่องเที่ยวก็จะเป็นนักท่องเที่ยวมากกว่า ก็จะเป็นลูกค้าแบบ
อ๋อ
เขาเรียกว่าไงเหมือนเวียนมาอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ก็มี local ก็มี
มี local ก็มีเนาะ
ใช่
แต่ก่อนเขาบอกว่าพี่นี่คือคนสวยมวยสยามคนแรก ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้ายังมีคนจำได้นะ
อะ
<laughs> คุ้นๆอยู่
<laughs> อะไรทำให้เราได้ไปประกวดครั้งนั้นครับพี่
ตอนนั้นเหมือนแบบน่าจะเป็นงานของทางมวยสยามอะค่ะ แล้วเหมือนกับเขาต้องการที่จะจัดอีเวนต์ครบรอบจำไม่ได้ว่ากี่ปี
อืมอืม
27 หรือเปล่ากลัวพูดผิดนะ
อืม ไม่เป็นไรจ้ะ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็เหมือนเขาก็
ครับ
หานักมวยหญิง 8 คนที่เป็นแบบเหมือนแบบเป็นที่รู้จักณ
อ๋อ
เวลานั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วส่วนใหญ่ก็เรา
อืม
8 คนก็เป็นเพื่อนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยโทรตามมาสนใจไหมสนใจไหมมาทำเล่นๆสีสันเราก็เลยโอเคโอเคลองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อ่าอ่า แต่พี่เป็นคนสวยจริงๆครับพี่หน้าคมมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> สมกับเป็นคนแรก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่รู้จักคนที่สองไหมครับ
คนที่สองจำเลขไม่ได้แล้วอ่ะ
น้องตองไง <laughs> อ๋อคนที่สองมวยสยาม
อ๋อน้องตองอ๋อคนที่สองนึกว่าเบอร์สองรู้จักรู้จักรู้จักน้องตองอ๋อคนน้องสวยกว่าน้องสวยกว่า
โอ้ยมันสวยเหมือนกันพี่รู้จักน้องตองเป็นการส่วนตัว
<laughs> รู้จักค่ะรู้จักรู้จักรู้จักกัน
มีอะไรอยากพูดถึงน้องไหมคิดถึงไหม
โอ้ก็ทุกวันนี้เห็นน้องก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเติบโตในหน้าที่ก็ยินดีด้วยค่ะน้องโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทำงานอะไรก็
อืม อ๋อเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สายมวยไปแล้ว
ยินดีกับน้อง ใช่ใช่ใช่
พี่พีทลองบ้างไหม
โอ้คนยากนะ <laughs> ตอนนี้ชอบสอนมวยก็เลยแบบโฟกัสมาทางนี้มากกว่าใช่
เดี๋ยวไม่ยากนะ ชวนน้องตองมาเที่ยวหน่อยไหม
ก็ว่างก็มา <laughs> ภูเก็ตยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> พี่พีทคิดถึงนะ ก็คือมีแค่สองรุ่นนี้ก็ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ค่ะนะไม่รู้ว่าอนาคตจะมีอีกหรือเปล่าแต่อาจจะ
อาจจะเป็นไปได้นะเพราะช่วงนี้มวยกำลังเริ่มพีคด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่อาจจะเป็นไปได้ใช่ค่ะ
เห็นว่าตอนนี้ทำธุรกิจด้วยครับพี่พีทมีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะก็เป็นธุรกิจเล็กๆค่ะที่หน้าค่ายมวยภูเก็ตไฟท์คลับเป็นร้านเหมือน
อ่า
ร้านน้ำปั่นแล้วก็พวกโปรตีนปั่นเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ผมชิมเรียบร้อยแล้วกล้วยสมูทตี้อร่อยมากครับพี่
อร่อยไหม โอเค
<laughs> ก็เห็นฝรั่งก็ชอบกินแตงโม
ขอบคุณค่ะ ใช่เพราะว่าน่าจะแบบอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบกินผลไม้
อืม ด้วยความที่เป็นเกาะต้นทุนไม่แพงเหรอพี่การแพงใช่ไหม
สดชื่น แพง <laughs> แพงค่ะค่อนข้างจะแพง
แล้วเราขายแก้วละ35 บาท40 บาทเออ
ก็พยายามหาต้นทุนให้ได้ถูกที่สุดแล้วก็ขายอยู่ใน
เออ
rate ที่แบบโอเคลูกค้ารับได้เราอยู่ได้ก็โอเคใช่
อ๋อ กี้เจอคุณแม่พี่พีทบอกว่าก็คือเพิ่งเปิดได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลย
ใช่ใช่เพิ่งจะเปิดค่ะนี่เข้าอาทิตย์ที่สองใช่คุณแม่มาช่วย
แล้วคุณแม่มาช่วย อยากให้ฝากร้านสักนิดนึงครับพี่
ค่ะก็ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวภูเก็ตนะคะหรือว่ามาซ้อมที่ภูเก็ตไฟท์คลับก็แวะมาซื้อน้ำ <laughs> ที่หน้าค่ายได้ค่ะใช่ก็จะมีโปรตีนปั่นอะไรด้วยแบบว่าสำหรับสายสุขภาพที่แบบชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีประโยชน์
<laughs> แล้วก็ อ๋อ แล้วถ้าใครที่อยากเรียนมวยกับพี่พีทนะครับเปิดเฉพาะสอนผู้หญิงใช่ไหม
สอนผู้หญิงด้วยผู้ชายก็สอนถ้าแบบสอน basic แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นแบบจับเป้าแบบว่านักมวยอะไรขนาดนั้นเพราะว่าที่นี่ก็มีเทรนเนอร์แบบเก่งๆเยอะเราก็จะเน้นสอน
เออ อ๋อ อ่า
basic แล้วก็สอนออกกำลังกายมากกว่าใช่
ราคาน่ารักเนาะ
น่ารัก
เรียนกับพี่พีทได้ด้วยเสมอเลย
<laughs>
แล้วก็โค้ชที่นี่ใครเก่งที่สุดครับพี่
ก็ต้องยกให้เขาอะลีโอ
เอ้ย
ก็ต้องยกให้เขาแหละ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหม
<laughs> ค่ะค่ะเป็น
อยากให้ฝาก
head coach ใช่
ถึงภูเก็ตไฟท์คลับครับให้เป็นที่รู้จักหน่อยครับพี่
ค่ะก็อยากจะฝากค่ายภูเก็ตไฟท์คลับถ้าในวงการมวยก็จะเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าที่ค่ายก็มีแชมเปี้ยนหลายคนแล้วก็ทำนักมวยแข็งแรงมีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยก็อยากจะฝากว่าที่ค่ายไม่ได้มีแค่นักมวยอาชีพค่ะถ้าสมมติใครที่สนใจอยากจะมาเรียนมวยเพื่อสุขภาพป้องกันตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ค่ายก็มีคลาสเหมือนกันก็เรียนเชิญค่ะ
นะจำกันได้นะครับคนสวยมวยสยามรุ่นแรกนะครับ <laughs> ช่องทางการติดตามพี่พีชครับมีที่ไหนบ้าง
ก็มี Facebook ค่ะ Facebook ชื่อพีช ภู่ระหงษ์เหมือนกันแล้วก็ Instagram ก็พีชสุภัตราพีชสุภัตราจำไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะครับผมฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ยังนึกถึงเราบ้างครับ
ได้ค่ะ ก็ถ้ายังจำกันได้ก็ฝากมา follow ก็ได้ค่ะใน IG หรือว่า Facebook ค่ะหรือว่าถ้าผ่านมาภูเก็ตก็แวะมา say hi หรือว่าถ้าไม่ใช่นักมวยอยากมาลองเรียนมวยอะไรอย่างงี้ก็มาได้ค่ะ
ถ้าแบบคนอยากมาถ่ายรูปด้วยที่ร้านน้ำอย่างนี้ได้ไหม
โอ้มาได้ค่ะมาได้
<laughs> ขอบคุณพี่พีชสำหรับวันนี้นะครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ONE Lumpinee FC
ONE Lumpinee FC!